คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง เมื่อนี้กับสิพามาหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อหาเห็ดทคันตะแลนค่ะรวมกับคันตะแลนค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็ได้อัน มีทั้งเห็ดเหลืองเห็ดดำปนกันละค่ะนี่ก็เห็ดเหลืองค่ะอันคนไทบ้าน ชาแนล ถือมาสองถังค่ะถังอันเห็ดเหลือง อยู่นู่นอยู่ข้างอีกฝั่งหนึ่งแหมค่ะ อันนี้ย่างเบิงอันหลายหลายค่ะเป็นเขี้ยไปเลยแหมค่ะแต่ว่าคนไทยบ้าน ชาแนล ก็สิอาจสิบ่ทายให้ได้เบิงเบิดสู่อันเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ อันมันเป็นเขี้ยยาวไปไหมค่ะ โอ้ย อันมื้อนี้เอาถังใหญ่มาจักหน่อยค่ะ ถังสิบแปดลิตรเนี่ยค่ะเนี่ย อันเพราะว่าสามีหยุด อันสองมือกับมืออื่น เขามาส่งเขาถ่ายอยู่ถนนพุ่นละค่ะแต่ว่ากับกับบ่ไก่กันดอกค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยอันย่างอยู่ในป่าเพราะว่าอันป่านี่รู้สึกว่าจะมา หารอบหกรอบแล้วค่ะรอบนี้เป็นรอบเห็ดดำค่ะเห็ดเหลืองซุ้มที่เจอนี่ก็เป็นอัน อัน น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะนอกจากสิว่าคนไทบ้าน ชาแนล บ่เจอแล้วลงเรือเป็น เจอคนอื่นเจอใช่ไหมคะเพราะมันเป็นรอบของอัน เห็ดดำแล้วค่ะ เป็นรอบของเห็ดดำแล้วนะคะเห็นปะเนี่ย ว่าไม่หน่อยๆเด้ค่ะ อันคนไทบ้าน ชาแนล คิดว่าสิเอาอันขาตั้งกล้องมาลืมคือเก่าค่ะเขาตกจากบ้านอันคนไทบ้าน ชาแนล เป็น ไปจับเบิ้งแล้วค่ะอันว่ามันสามารถอัน เอาออกจากกันได้บ่ ออกจากกันได้อยู่ค่ะก็เลยก็เลยอัน ว่าสิเอามา น้ำสีใส่จังเอาหมุนใส่กันเนี่ยค่ะ ดึงเอาค่ะเนี่ย ก็สิได้ยังสี่อันเพราะว่าคนไทยบ้านชาแนล อยากได้ขายาวๆไหมค่ะ มันก็สิอันสวยงามจักหน่อยสิไหมคะ ก็สิเสียเวลาจักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเก็บไปก็มีแต่ขายาวๆเด้ค่ะเนี่ยค่ะ ได้เลยเครื่องขู่หน่อยหนึ่ง ดอกกำลังสวยค่ะอันยิ่งยาวไปทั้งกุละค่ะ ยาวไปเลยค่ะ บักหลาย เฮ็ดจังใดก็ต้องฝ่าวเก็บล่ะค่ะคนไทบ้าน ชาแนล ว่าสิอันไปอีกอันฟังหนึ่งน้ำจังซี่ไหมค่ะแต่บ่รู้สิได้ไปบ่ ถ้าบ่ได้ไปกับมื้ออื่นก็สิมาอีกจังซี่ไหมค่ะ เพราะว่าอัน กาบ้าน เก็บเห็ดเหลืองไปน้ำจังซี่แหม่ค่ะมันก็สิได้อัน ร่วมกันเห็ดขาวอันได้ยินน้องเขาบอกว่าหลายคักป้านี่คนไทบ้าน ชาแนล ก็คือพอประมาณโลเดียวละมั้งสองโลนี่ละมั้ง เห็ดขาว แต่ว่าก็ต้องการอันนี้ล่ะค่ะกิโลแพงกว่ากัน มันตัดแล้วมันเอาได้เลยแหม่มันก็โยนใส่โยนใส่ใส่ได้เลยแหม่ค่ะคนที่บ้านชาแนลก็เลย อัน ถ้ามันบ่อันนั้นนี่เขาก็อันนั้นออก เพราะว่า เขาบ่ต้องเน้นว่ามีดอกน้อยแล้วไหมคะค่ะใส่ได้เลยไหมคะดีดีค่ะ เห็ดอันนี้คนที่บ้านชาแนลมักอยู่ค่ะถ้าเจอเป็นแผงสิค่ะ ได้เจอทีละดอกสองดอกขี้ขันอันดึงไหมคะ หลายค่ะหลาย คนที่บ้านชาแนลก็สิมาตัดไกลๆ บางทีค่ะมันอยู่มันอยู่เฟิร์นนั่นมันหญ้าเฟิร์นไหมค่ะเนี่ยค่ะหญ้าเฟิร์นนี่สิค่ะ มันชุ่มบัดนี้ขาเขาก็สิยาวสิไหมค่ะคนที่บ้านใช้แล้วแค่แนวก็เลยอันมักดึงเอา ถ้าตัดการต้องตัดลึกๆอะเอามีดกดลงจักหน่อยสิไหมคะกดหญ้าเฟิร์นลงจักหน่อยเขาก็สิได้ กันขายาวๆไหมค่ะ ขาสั่นหลายอัน ได้แตะดอกคนที่บ้านใช้แนวบ่มักว่าน้ำหนักมันหน่อยสิไหมคะ ก็เลยอันอยากได้ขายาวๆจักหน่อย มันก็เป็นบางช่วงดอกค่ะว่าขาสั้นขายาวบางบางช่วงก็ขาสั้นแล้วแต่อัน อันนั้นแล้วตั้งแต่เห็ดไหมคะ บางที่อันคนไทยบ้านชาแนลก็อยากได้ขายาวหลายการตัดลงเลิกเลิกหรอกค่ะ เลิกหลายการเอาขึ้นมาก็มีแต่ขี้หญ้าเก่าละค่ะ นะคะ ยาวไปละค่ะ หลายค่ะ ค่ะ คนไทยบ้านชาแนลสินางตัด ด้วยไก่เสียค่ะ ค่ะ ตัดจุ่มเดียวได้เบิดเลยเนี่ยค่ะ ได้ยักดอกหนึ่งสองสามเจ็ดแปดดอกค่ะ ได้หลายค่ะถ้ามันอันนั้นอีหลีนะคะถ้ามันจุ่มใหญ่อีหลีนะคะ โอ้ย อัน อากาศกะ ลมว้อยว้อยดอกค่ะ คนไทยบ้านชาแนลเลียวเห็นเห็ด อันเหลือง เดี๋ยวสิอันตัดมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพูดอะ เห็ดดำกะยาวเป็นเฟื่อยอยู่ พอเห็ดเหลืองดอกนึง เนี่ยค่ะ เห็ดเหลืองเขาตัดออกมาสิทานบ่เกี่ยงเขาก็มาเอาออกสิค่ะ ตัวนี้เขาอ่อนอาวุธเขาเนี่ยค่ะ ใส่เป็นประโยชน์ค่ะ ปัด นี่ค่ะ ค่ะ เกี่ยงสวยเลยค่ะ เพราะว่าอัน มันดีนะคะ อีพีนี้พ่อแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วคนไทยบ้านชาแนลเก็บเห็ดอ้อมไปอะค่ะ มันบ่สามารถถ่ายเบิ่งได้เห็นไหมค่ะ มันมันยาวไปเลยเห็นไหมค่ะ เพราะว่าคนไทยบ้านชาแนลก็บ่มีขาตั้งกล้องเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ คนไทยบ้านชาแนลสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ